สวัสดีจ้า ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน ต้อนรับเดือนแห่งความรักกันแล้วนะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าอาจารย์ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ดวงชะตา เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ถ้าท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมถุนคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนแม่นยำมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวแห่งความรักคือดาวพระศุกร์นั่นเอง ได้โคจรอยู่ในภพปัตตนิ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย โคจรร่วมกับดาวพระอังคารที่เป็นคู่มิตรกัน ดาวพระพฤหัสบดีเองก็โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค อยู่ในภพลาภะคอยคุ้มครองดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนอยู่ ดาวพระเสาร์เองก็โคจรอยู่ในภพสุภะด้วย ดาวพระราหูก็โคจรอยู่ในภพกัมมะ แต่ที่น่าสนใจคือดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ได้โคจรอยู่ในมุมอับกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน จะเป็นอย่างไรจะเกิดเรื่องอะไรกับชาวลัคนาราศีเมถุน เรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน ได้โคจรอยู่ในภพมรณะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ทำให้ในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ ระวังโรคติดต่อ โรคทางระบบทางเดินหายใจ รวมถึงสุขภาพเกี่ยวกับช่องปาก ดวงตา รวมไปถึงระบบแขนขาข้อเข่าด้วยนะคะ ในอีกด้านหนึ่งนะคะ ท่านเองจะมีการเดินทางเกิดขึ้น อาจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ อยู่ไม่ติดที่ การเดินทางบนท้องถนนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องใช้ความระมัดระวังให้มาก ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง จากยวดยานพาหนะ หรือไม่นะคะ ช่วงนี้ท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถที่อยู่บ้าน ต้องคอยปรับปรุงซ่อมแซม รวมไปถึงสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วย ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน อยากจะทำประกันก็เหมาะเลยทีเดียวนะ รวมไปถึงนะคะ ในช่วงนี้ท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับพวกสายประกัน พวกหมอแพทย์พยาบาล การรักษาการบำรุงนะคะ การแก้ไขปัญหา อุปสรรคปัญหาที่อาจารย์ได้พูดไปข้างต้นนั้นจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับท่าน จะเบาลงนะคะสำหรับท่านที่มีอาชีพดังกล่าว ดาวพระอังคารที่โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ในภพปัตตนิส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะได้เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ทำอะไรก็มีคนมาคอยส่งเสริมช่วยเหลือท่าน ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะคะ จะค่อนข้างที่จะมีความเป็นเสน่ห์เนื้อหอม มีคนเข้ามามากหน้าหลายตา เข้ามาให้ความสนใจท่านเป็นพิเศษด้วย แต่กลับกันนะคะ สภาวะจิตสภาวะใจของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ยังอยู่ในช่วงของการที่ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร รู้สึกวิตกกังวลง่าย คิดมากง่าย บางท่านอาจซึมเศร้าไปเลยก็มีนะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน พยายามออกมาพบปะพบเจอสังคม หรือโทรหาการติดต่อกันกับคนรอบข้างดูบ้าง ไม่ควรอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนานจนเกินไป ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารนะคะจะโคจรเข้าภพมรณะ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ศัตรู และดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่วิวาทะ และเป็นดาวประจำตัวท่าน ทำให้ช่วงนี้นะ ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระวังในเรื่องของความใจร้อน ใจใหญ่ โมโหง่าย เกรี้ยวกราดง่าย สิ่งเหล่านี้จะนำปัญหานำความเสียหายมาให้ท่านในภายหลังด้วย ระวังในเรื่องของคำพูดไม่ควรไปพูดวิจารณ์ใครพาดพิงใคร ควรแสดงความเห็นในเชิงที่สร้างสรรค์ มีเหตุและมีผลมากที่สุดนะคะ ระยะนี้นะคะเป็นระยะที่อันตรายมากเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะเจอศัตรูคู่แข่งที่ไม่เปิดเผยตัวตน มารู้อีกทีก็สายไปเสียแล้วนะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน อย่าออกตัวแรงจนเกินไป ท่านใดที่ทำข้อตกลงเจรจานะคะ ในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการเสียเปรียบได้นะคะ หรืออาจจะสะดุดมีปัญหาเกิดขึ้น ติดต่ออะไรไปก็ไม่ค่อยเป็นผลดีตามที่ท่านคาดการไว้ รวมถึงจะไปทำเรื่องธุรกรรมใดๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับราชการ ก็ดูจะมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร การทำข้อตกลงการพูดคุยเจรจาอาจไม่เป็นไปตามที่เคยคุยกันไว้ก็ได้ ทางด้านการเงิน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจารย์ต้องบอกเลยนะคะว่า สภาวะทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ยังอยู่ในช่วงที่ทรงตัว ชาวลัคนาราศีเมถุนยังคงมีรายได้ เข้ามาหลายทาง แต่อาจจะเจอคู่แข่ง เจอปัญหาให้ต้องคอยจัดการ ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณชิงไหวชิงพริบกันนิดหนึ่งถึงจะได้รายได้มา ท่านใดที่ทำงานทางด้านการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้า การพบปะพบเจอลูกค้า หรือทำงานที่ต้องมีการเดินทาง งานต่างประเทศ งานนำเข้าส่งออกจะดีมาก รวมถึงพวกที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการบำรุงรักษา เช่นแพทย์หมอพยาบาลสายประกัน รายได้ก็ยังคงดีถึงดีมากเช่นเดียวกัน ท่านใดกำลังทำยอดอยู่นะ จะปิดยอดได้ดีในช่วงนี้ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านเสนอราคานะคะ ที่ดีเอาใจโปรโมชั่น เอาใจลูกค้าเยอะๆ เพราะลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นลูกค้าที่มีกำลังทรัพย์ มีทุนทรัพย์ ถ้าเขาซื้อแล้วเขาจะซื้อและติดท่านไปนาน ดีไม่ดีปากต่อปากมีการบอกต่อกันเกิดขึ้น ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดี ส่วนทางด้านรายจ่ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ การทำประกัน รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ และการเดินทาง ในวันที่ 13 นะคะ กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพสุภะ ตามมาด้วยดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าภพมรณะ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพสุภะ ทำให้ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครที่ว่างงานแล้วรอข่าวอยู่ มีโอกาสได้ในช่วงนี้ รวมถึงใครที่ผลงานดีเด่นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องอย่าขาดการติดต่อ ต้องคอยเช็คอีเมล เช็คช่องทางการติดต่อให้ดี เพราะจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ส่วนทางด้านการลงทุนนะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้ หากท่านใดอยากจะลงทุนนะ อาจารย์มองว่ายังไม่เหมาะกับการลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นหากท่านต้องการลงทุนเนี่ย ควรวางแผนให้ดีดูการตลาดให้ดีนะคะ ทางด้านการงาน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ดูจะมีความก้าวหน้าดี มีโชคในเรื่องของการงาน จะคิดจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน กับคนในสังคมของท่าน แต่ผู้ใหญ่เจ้านาย ผู้บังคับบัญชายังคงให้การเกื้อกูลท่านดี ส่วนท่านใดที่ทำงานมีลูกน้องบริวารเนี่ย ลูกน้องบริวารใกล้การช่วยเหลือท่านดีแล้วนะ แต่ช่วงนี้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะ เกี่ยวกับลูกน้องบริวาร ส่วนท่านใดที่ทำงานทางด้านเอกสารตลอดทั้งเดือนนี้ ท่านต้องรอบคอบให้มาก ระวังเอกสารสูญหาย วางไม่เป็นที่ ทางด้านความรักคนโสดเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นไปได้สูงที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีคนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับท่าน ค่อนข้างมาก แต่ดูเหมือนว่าตัวท่านเองอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนัก ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ย ความรักของท่านยังคงให้การเกื้อกูลกันดี แต่อาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ้าง เพราะอาจยุ่งกับงานและการหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัวก็ได้นะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมาทางคอมเมนต์ด้วยนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ